สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตหน้างานเจ้าพี่ใหญ่ครับ SK200 SM ของเราครับวันนี้ โอ้ ตอนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์เอ็กคาเวเตอร์ครับวันนี้ ก็ฝีมือบางสุดยอดครับลอกนาได้สวยงามมากครับ ระเบียบเรียบร้อยเหลือเกินวันนี้ เพิ่งได้เข้ามาเยี่ยมมาบางกัน บางเชษเพิ่งมา อ๋อเสียอุยครับตามมาติดเป็นตลบมาเลยครับ ทางเจ้าของที่ก็ให้มาทำ โอ้พื้นที่เราก็เหลือมหาศาลเลยครับผม ดินสวยมากเลยครับเป็นหน้าดินที่สวยงามมากเลย นี่ พี่ใหญ่แล้ววันนี้เรามา วันนี้มีทีมเสียอุยมาได้แค่5 คัน ก็เลยถามเขาว่า พรุ่งนี้จะมาสักเท่าไหร่ ว่าจะเข้ามาสัก9 คันพวกนี้ ถ้าได้9 คันก็ถือว่า สบายเลยครับผมเพราะทางมันไกล พี่ใหญ่บอกว่าอยากได้เป็น10ไม่อยากยืนรอ วันนี้เวลาประมาณ5 โมงเย็นฮะ ลอกนาได้สวยมากครับดินสวยงามจริงๆ เจ้าของนาท่านกลัวไม่มีใครมาลอกก็เลยไถไว้ก่อนแล้ว อันนี้ก็ทำให้เราวิ่งขุดง่ายไปกว่าเดิม สวยงามครับสวยงามครับ บางเชษนี่ถือว่าโอเคนะครับผม ทำงานสุดยอดเลยครับ ไม่คิดว่าจะฝีมือดีขนาดนี้ ถือว่า ถูกใจเจ้าของนา เลยให้ลอกมาลอกเพิ่มฝั่งนี้ วันนี้ว่าจะให้วิ่งถึงสัก6 โมงเย็น พอดีก็อยากจะให้ได้ เยอะๆหน่อย ของเรามันวิ่ง รถคันใหญ่ รถตักคันใหญ่แต่ รถมาร่วมวิ่งน้อย ลอกอย่างนี้สบายๆครับไม่ได้มี ต้องใช้แรงเยอะเลยฮะลอกแบบสบายๆดินแบบนิ่มๆ ลอกถอยไปเรื่อยๆ ยังไง5 คันก็ไม่ทันอาบังอยู่แล้วครับ ก็เลยมาอัปเดตช่วงเย็นครับพอดีวันนี้ไม่ว่างเลย เพิ่งได้มาบ่อดิน พื้นที่ที่ลอกไปเมื่อวาน ฝั่งนี้ฮะ ลอกไปฝั่งนี้ ก็เลย วันนี้ก็ย้ายเข้ามา ฝั่งข้างๆกันครับฝั่งนี้ ก็ถือว่าเราทำงานรองานใหญ่แล้วนะครับ รองานโครงการของหลวงครับ มีรถมาก็ได้ทำงานเลยก็ถือว่าโชคดีของเราไป ที่จริงถ้าออก ผมสั่งจองตั้งแต่ก่อนปีใหม่ครับ ถ้าได้รถมาเร็ว ช่วงนั้นก็สบายครับงานก็เยอะ จอง3 เดือนกว่าจะได้ครับผม นี่ก็เลยทำจองไว้อีกคันหนึ่ง ถูกใจรุ่นนี้มากครับ ถูกใจมากเลย ราคาก็ไม่แพง วันนี้ผมดูข้อมูลของรถค่ายแดนมังกรครับ รุ่น น้ำหนักปฏิบัติการเท่าๆกัน ราคาบวกลบคูณหารไปรวมดอกเบี้ย รวมไปรวมมาก็ ถูกกว่าอยู่ 400,000 กว่าบาท ถูกกว่าอยู่ 400,000 กว่าบาท ใจผมอยากได้รุ่นนี้อยากได้แบบนี้อยากได้รุ่นนี้ แต่ต้องดูงานก่อน ถ้างานมันมาเร็วจริงๆหรือผมทำไม่ทัน ทีมงานทำไม่ทัน เราคงต้องได้ออกรถค่ายแดนมังกรสักคันด้วยสัก2 คัน แล้วก็รอรุ่นนี้อีกคันหนึ่ง ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ใจคืออยากได้ตัวนี้ อยากได้รุ่นนี้ ถามบางเชื่อว่าใช้งานดีมากเลย ไม่ใช่ว่ารุ่นอื่นไม่ใช่ว่ารถจากแดนมังกรไม่ดีนะครับแต่ว่าเราก็ชอบอย่างเงี้ยครับ ความชอบไม่เหมือนกันนะครับคนเรา อันนี้สวยถูกใจ ถูกใจอาบัง อาบังเอาขับดีมากเลยครับเดี๋ยว ไป เราจะมาอัปเดตหน้างานกัน โอ้โห ดินสวยมากครับถ้าอยู่ แถวแถว ตำบลหนองเต็งไงฮะอยู่ใกล้ๆเนี่ย คือว่าชุมชนในหมู่บ้านหรือชาวบ้านเรา ต้องการดินแบบนี้เยอะฮะ อะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่มีฮะตัวนี้มันอยู่ไกลจากหมู่บ้านเยอะฮะ อาบังต้องยืนรอ เช็ด จอดรอแล้ว อาบังต้องจอดรอ ไม่วุ่นเลย วันนั้นเสีย มีแผลสุดขีดนิดนึง เจ็ด วิ่งกี่คันเนี่ย
5 คัน 6ครับ มีคันเก่าเข้ามาเพิ่มด้วย5 หรือ 6นี่แหละครับเสี่ย
ว่าพรุ่งนี้ว่าจะมา9
นะครับ
ถ้ามาเยอะดีเพราะดินมันสวยเนาะ
ครับ
ดินลอกง่ายมากเลยดินอย่างนี้รถไม่หนักเลยเนาะ
นิ่มมากครับ
นิ่มมากเลยอ่ะ ไม่ที่จริงเขาลอกหมดเลยไหม
หมดนู่นเลยครับ
อ๋อเนี่ยเขาจะให้ลอกตรงนี้ นี่ฮะนี่โอ้โหที่ลอกใหญ่มากครับแล้วก็สวยงามมากครับ ลอกสบายมากเลยตรงนี้ เป็นที่มากเลย ไอโอ้ย ไอ เสียอุยรถร่วมมาบอกว่ารถแมคโคร มันว่าเมียไม่ให้นอน
นอนครับ
ฮะมันว่านอนเหรอ บอก
วันนี้ผมนอนครับเนี่ย
อ๋อไม่ไอ้นั่นบอกว่าเมียไม่ให้นอนไง
<laughs> แกล้งครับ
ฮะ
แกล้งผมครับ
บอก มันซื้อไอ้ข้าวมาให้แล้วแหละซื้อข้าวเหนียวมาให้
ครับผม ครับ
ตอนเที่ยงไม่ได้มาปักไม่เอาอะไรมาให้กินบ้างเนี่ย
พักซื้อข้าวมาให้แล้วครับ
หารู้งานเลยเนาะ
ครับ ข้าวกล่องครับผม
ทีมงานเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ ทีมงานหลายทีม ถ้าลอกง่ายๆอย่างนี้ผมว่ามีสัก10 คันเนี่ยวิ่งสบายๆแล้วครับ บางเชียดเราไม่ต้องรอครับ บุหรี่ไม่ได้สูบแล้วครับผมถ้าได้10 คัน แต่นี่ว่า5 คันนี่ชิวๆครับ สบายมากเลยครับ อันนี้มาดูผลงานบางเชษกันครับเนาะวันนี้ก็เลยมาอัปเดตช่วงบ่ายกันนิดนึง ดินสวยมากครับโอ้ดินสวยมากถนนเป็นทีมของซานี่ครับอยู่ใกล้ๆกันประมาณ200 เมตรอยู่ข้างๆกันครับ ซานี่215รถใหม่เอี่ยมแล้วผม ใกล้ข้างกันนิดนึงครับหน่อยทางนู้น น่าจะเป็นน้องส้มครับ ฮิตาชิ เราก็มาทำงานร่วมกันครับอยู่ใกล้ๆกันตอนนี้แหละครับเป็นพี่น้องกัน ทีมงานหากินด้วยกันไปครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube สุรัตน์เอ็กคาเวนเตอร์ครับ YouTube ช่องน้องใหม่อัปเดตหน้างาน ของตัวเองแล้วก็พูดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยเปื่อยครับเล่า เหตุการณ์ ไปเรื่อยเปื่อยครับเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับ